โอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Next Chapter ประเทศไทย เพื่อที่เราจะร่วมมองภาพประเทศไทยในภายภาคหน้าไปพร้อมๆกัน ขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านท่านผู้บริหารในเครือมติชนทุกท่าน เมื่อกี้ท่านผู้ดำเนินรายการได้บอกไปว่าผมมาเวทีประชาชาติบ่อย นะครับแต่ว่าส่วนมากก็ในไม่ใช่ส่วนมากทั้งหมดก็เป็นในบริบทของที่เป็น นักธุรกิจแล้วก็ใน format ที่มีคนสัมภาษณ์ จะสังเกตเห็นว่าธรรมดาแล้วผมไม่เคยเลยที่จะมายืนแล้วมีโพเดียมอย่างนี้ แล้วก็ไม่มี โพยให้อ่าน นะครับวันนี้ก็เป็น จริงๆแล้วก็คือกลอนสดนะครับก็ มีความกดดันหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียววันนี้มีเรื่องของสังคมมีเรื่องของมีแขกผู้มีเกียรติที่มีความรู้รอบด้านเยอะมาก นะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่จะมาพูดคุยกัน ใน หลายๆเรื่องนะครับ มีความเป็นตัวตนของผม แล้วก็ ชี้ทิศทางของประเทศไทยในอนาคตได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับเรื่องแรกที่ผมจะ ขออนุญาตหยิบยกมาพูดก่อนก็คือเรื่องปัญหาของสังคมความแตกแยกความเหลื่อมล้ำความไม่เสมอภาคความไม่เท่าเทียม อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆแล้วก็อาจจะเป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมดก็ว่าได้ นะครับ เรื่องนี้เนี่ย เป็นภารกิจใหญ่ของรัฐบาล เป็นปัญหาที่หมักหมมมา ในระยะเวลาที่ยาวนานมากๆไม่อยากจะบอกว่าถูกการละเลยหรือว่าถูกการปล่อยปละไม่มีการแก้ไขปัญหามาแต่ว่า มันเป็นปัญหาที่ยากเป็นปัญหาที่ใหญ่มีหลายๆมิติซึ่งอาจจะทำให้การแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดนะครับ ผมก็จะไม่เคลมว่ารัฐบาลนี้มี total absolute solution ที่ให้ทุกท่านฟังแล้วมีความสบายใจ แต่ว่า เราเริ่มกันด้วยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีวางโรดแมปไปแล้วบ้างนะครับถึงแม้ว่ายังไม่สมบูรณ์ แต่ท่านรองนายกภูมิธรรมก็จะต้องทำต่อไปนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการแก้กฎกติกาของการอยู่กันอย่างมีสันติ เป็นเรื่องของภาคส่วนหนึ่งที่ต้องจัดการกันไป แต่ผมอยากจะขอพูดในแง่ของทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ท่านผู้ฟังที่อยู่ที่บ้าน ทุกท่านประชาชน ที่อยู่ต่างจังหวัด ผมว่าเรามีส่วนทุกคนครับ ในการที่จะร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขปัญหา นะครับ เพราะว่าปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งเป็นปัญหาของทุกๆคน เป็นปัญหาของผู้แทนราษฎรเป็นปัญหาของผู้บริหารประเทศ ทุกคนมีส่วนในการที่ทำให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นมา เรื่องของการที่เราต้องอยู่ในภาวะปัจจุบันนี้มีความเหลื่อมล้ำสูงมากเป็นประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสูงที่สุดประเทศหนึ่ง นะครับ ตรงนี้คนจนก็จนมากคนรวยก็รวยมาก นะครับ ถ้าเกิดต้องการให้รัฐบาลออกเป็นมาตรการเป็นคำสั่งการออกมา ที่จะมาแก้ไขปัญหา ผมคิดว่าปัญหามันไม่ถูกแก้ไขหรอกครับ ปัญหามันต้องอยู่มาเกิดมาแล้วก็ถูกแก้ไขโดยจิตใต้สำนึกของทุกคน คิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญก็ช่วยกัน support นะครับช่วยกันออกความเห็น ในทิศทางที่เชิงบวก ถ้าเกิดเห็นด้วยแต่มีข้อแม้บ้างก็ขอให้เสนอในเชิงลึกมีมากกับการที่สังคมมีความแตกแยก มีการแบ่งพวกที่ชัดเจน เรามีวิธีการสื่อสารกันได้หลายๆวิธีแต่ละคนมีวิธีการสื่อสารแตกต่างกันไป นะครับคำพูดคำจาคำแต่ละคำเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้ง นะครับ ปัญหามันไม่ได้เพิ่งเกิดเมื่อ 2-3 ปีนี้ปัญหามันเกิดมานานแล้ว หลายๆท่านอาจจะบอกว่าการที่ใช้ภาษาที่รุนแรงชัดเจนเนี่ยอาจจะเป็นวิธีการที่แก้ไขปัญหา แต่ว่าผมคิดว่าผมอาจจะขอให้มองอีก มุมหนึ่งแล้วกันว่า ถ้าทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเนี่ย แล้วก็หันเข้าหากัน ใช้ภาษาที่อาจจะใช้คำพูดที่ยาวนิดนึง ผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ชัดเจนมาโดยตลอดถ้าคนรู้จักผมผมเป็นคนที่พูดน้อย นะครับแล้วก็ให้ได้ใจความแต่ว่ามายืนอยู่ตรงนี้ ตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ อาจจะ ทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น นะครับแต่เราเองเราต้องมีการปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้ลดความขัดแย้งลงไปจากการพูดจา ผมอาจจะพูดมาเป็นเหมือน concept หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจก็อาจจะขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันนะครับไม่ได้ ไปว่าใครหรือต้องการจะไปตอบโต้กับใครทั้งสิ้น นะครับเรื่องการที่เราใช้คำว่าปฏิรูปสังคายนา ล้างบาง ผมยกตัวอย่างเป็นคำพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมว่าทุกๆคนก็มีความภูมิใจในองค์กรของตัวเอง ผมเข้าใจว่าทุกๆคนมีความ หวังดีกับองค์กรของตัวเอง ผมเข้าใจว่าทุกๆองค์กรมีคนดีมีคนไม่ดี นะครับ แต่ว่าการที่เราใช้คำพูดที่รุนแรง วิธีการที่ ก่อให้เกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวกที่ชัดเจน มันเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาหรือเปล่า หรือการแก้ปัญหามันอยู่ที่การกระทำไม่อยู่ที่การพูด ผมเชื่อว่าอยู่ที่อันหลังนะครับ มันอยู่ที่การกระทำมันอยู่ที่วิธีการในการทำการที่เอา สถาบันต่างๆมาพูดในที่สว่าง ที่มีคำพูดที่รุนแรง ผมเชื่อว่าไม่เป็นการแก้ไขปัญหา การแก้ไขปัญหาคือมีการที่พูดคุยกัน ในภาษาที่ทุกคนยอมรับได้ แต่ไปเน้นหนักเรื่องการกระทำเรื่องขบวนการในการแก้ไขปัญหา ที่จะทำให้ สังคมดีขึ้น ผมเชื่อว่าผมไม่ต้องพูดเยอะในเรื่องนี้ผมเชื่อว่าทุกคนตระหนักดีอยู่แล้ว นะครับการกระทำตัวของทุกๆคนในสังคมมีส่วนช่วยทำให้สังคม ลดความเหลื่อมล้ำ คนที่มีเยอะ เรื่องของการใช้โซเชียลมีเดีย ในการ อวดในการแสดงตนว่าเหนือท่าน หลายๆเรื่องพวกนี้ถ้าเกิดลดลงไปได้บ้างคนที่อยู่ของชายขอบของสังคม เขาก็จะมีความสบายใจขึ้น